You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะครับ เรื่องระบบอุปถัมภ์เครือข่ายอำนาจ ผ่านตำแหน่งออกญาในกัมพูชา
ค่ะ แล้วก็จะลองมาเทียบกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของไทยเราด้วยนะคะ รวมถึงพวกตำนาน บุคคลสำคัญเก่าๆที่เกี่ยวข้องกัน
ครับ ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลย ทั้งข่าว บทวิเคราะห์เอ่อพงศาวดารเก่าๆ แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจนอกระบบแถวชายแดนด้วย
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้น ว่าตำแหน่งพวกนี้ เครื่องราชพวกนี้ มันถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลกันยังไง
ใช่ครับ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเลย โดยเฉพาะในบริบทความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มันก็เอ่อซับซ้อนอยู่แล้ว
ค่ะ งั้นเริ่มที่ออกญาในกัมพูชายุคนี้เลยนะคะ
ครับครับ
ตำแหน่งนี้จริงๆก็มีรากมาจากระบบศักดินาเก่าๆนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คล้ายๆพระยา
อ๋อครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่งเกียรติยศเฉยๆ ไม่ใช่ข้าราชการแล้ว
และการได้มานี่สิครับที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยต้องบริจาคเงินให้รัฐอย่างน้อยๆก็ ห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ
โอ้ห้าแสนดอลลาร์ประมาณ สิบหก ล้านบาทได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเยอะมากจากเดิมที่แค่แสนเดียว
แล้วใครเป็นคนให้ตำแหน่งครับ
คนเสนอชื่อจริงๆ คือรัฐบาลค่ะ แต่ในทางปฏิบัติก็คือสมเด็จฮุนเซนหรือพระมหากษัตริย์จะทรงลงพระปรมาภิไธยรับรอง
อืม มันก็เลยกลายเป็นเหมือนเครื่องมือสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงธุรกิจกับการเมือง โดยเฉพาะกับพรรค ซี พี พี ชัดเจนเลย
ถูกต้องค่ะ แต่ก็มีเรื่องเอ่อข้อครหาตามมาเยอะเหมือนกันนะคะ บางคนที่ได้รับตำแหน่งไปก็มีข่าวพัวพันคดีทุจริต ค้ามนุษย์ ยาเสพติด
อย่างคดีดังๆ ออกญาสุขบุญที่ทำร้ายคุณซาซ่า พิธีกรสาว อันนั้นก็เป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ หรือพวกคดีขับไล่ชาวบ้าน ทำลายทรัพยากรประชาชนเขาก็มองกันแบบเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรียกร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติกันก็มี
แล้วอำนาจของสมเด็จฮุนเซนนี่คือเบ็ดเสร็จเลยไหมครับในเรื่องนี้
ค่อนข้างเบ็ดเสร็จนะคะ คือให้คุณก็ได้ให้โทษก็ได้ แม้จะให้ตำแหน่งไปแล้ว ถ้าเกิดใครเอ่อทำตัวไม่น่ารักหรือทุจริตแล้วไม่แบ่งปัน ก็อาจจะโดนจัดการได้
การจะปฏิรูปตรงนี้ก็เลยยากตราบใดที่โครงสร้างอำนาจหลักยังเป็นแบบเดิม
ใช่ค่ะ ยากมาก
ทีนี้พอหันมาดูฝั่งไทยบ้าง ระบบเครื่องราชของเราล่ะครับ มันมีความคล้ายหรือต่างกันยังไงบ้าง
อืม มีความคล้ายในแง่ที่เป็นระบบเกียรติยศที่สืบทอดมานะคะ แล้วก็การบริจาคก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกัน โดยเฉพาะตระกูลดิเรกคุณาภรณ์ที่เป็นแถบเขียว
ครับ อันนั้นคือบริจาคตั้งแต่แสนบาทไปจนถึงหลัก สามสิบ ล้านสำหรับชั้นสูงๆเลย
ใช่ค่ะ แต่จุดต่างสำคัญคือของไทยมีหลายตระกูลมาก ทั้งช้างเผือก มงกุฎไทย พวกนี้สำหรับข้าราชการนักการเมืองเป็นหลัก
แล้วก็มีจุลจอมเกล้าแถบชมพู อันนี้ดูจะพิเศษหน่อย
ค่ะ จุลจอมเกล้านี่จะขึ้นกับพระราชอัธยาศัยโดยตรง มอบให้ผู้ใกล้ชิดสถาบันเป็นหลัก อำนาจการมอบมันเลยกระจายกว่า ไม่ได้รวมศูนย์ที่รัฐบาลเหมือนออกญา
คือมีทั้งส่วนที่รัฐบาลเสนอขอ กับส่วนที่เป็นพระราชอำนาจโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
ตระกูลจุลจอมเกล้านี่ดูจะเชื่อมโยงกับสถาบันมากที่สุดนะครับจำนวนก็จำกัด คนที่ได้รับก็มักจะเป็นเชื้อพระวงศ์ข้าราชบริพารหรือบุคคลใกล้ชิดมาก
รับเครื่องราชตระกูลนี้มักจะระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะคะ เพราะถือเป็นเกียรติยศสูงส่งที่ได้รับพระราชทานโดยตรง
มันสะท้อนการยอมรับในระดับสูง แต่คงไม่ได้แปลว่ามีอิทธิพลทางการเมืองแบบตรงๆ เหมือนออกญาบางคนที่เชื่อมกับ ซี พี พี
ไม่เชิงแบบนั้นค่ะ แม้ว่าภาพรวมคนรุ่นใหม่อาจจะให้ความสำคัญกับเครื่องราชน้อยลง แต่สถาบันก็อาจสร้างความสัมพันธ์ผ่านช่องทางอื่น ๆ ได้อยู่ดี
ถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ล่ะครับ รากของบรรดาศักดิ์แบบนี้มันเก่าแก่แค่ไหน
โอ้ เก่าแก่มากค่ะ สมัยพระนครนู่นเลย ก็มีคำเรียกแบบวระกำรำเต็ง อน อะไรพวกนี้
อ๋อครับ
พอมาสมัยหลังพระนครก็รับอิทธิพลจากอยุธยาชัดเจนขึ้น มีออกญา เจ้าพระยา หลวงขุน
คือโครงสร้างอำนาจมันสืบทอดกันมานานมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตำนานที่น่าสนใจอย่างออกญาสวรรค์ละโลก หรือออกญาเมืองเจ้าเมืองโพธิสัตว์นะคะ
ที่ว่ากันว่าสละชีพเกณฑ์ทัพผีมารบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ รายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างในแต่ละพงศาวดารว่ารบกับสยาม หรือรบกับกบฏภายใน แต่ก็สะท้อนภาพวีรบุรุษที่ผูกกับตำแหน่งนี้
ตอนนี้ก็ยังนับถือเป็นเทพรักษ์นักตาคลังเมืองอยู่
ใช่ค่ะ หรืออีกท่านที่น่าสนใจคือ โอกยาวังวรเวียงชัย จวนในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ท่านนี้ถึงกับได้ฉายาโชกุนแห่งกัมพูชาเลยนะคะ
โห มีบทบาทสูงมาก
ค่ะ ทั้งประสานงานกับฝรั่งเศส รวบรวมพงศาวดารส่งเสริมวัฒนธรรม มีคนมองว่าท่านเป็นต้นแบบเครือข่ายอำนาจในยุคหลังๆ ด้วยซ้ำ
จากอดีตสู่ปัจจุบัน รูปแบบการสร้างเครือข่ายอำนาจแบบนี้เราก็ยังเห็นภาพสะท้อนอยู่นะครับ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงของตระกูลหุ่นกับกลุ่มทุนใหญ่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ มีรายงานที่เชื่อมโยงตระกูลฮุนกับกลุ่มทุนอย่าง ฮิว ไอ Group หรือ แอล วาย พี Group ของออกญาลิยงพัฒน์ซึ่งบางส่วนก็ถูกมองว่าเกี่ยวพันกับธุรกิจสีเทา
แถวชายแดนใช่ไหมครับ พวกคาสิโน
ใช่ค่ะ ทั้งปอยเปตกอกกง ที่ลูกค้าหลักก็คือคนไทย แล้วมันก็กลายเป็นแหล่งฟอกเงินไปโดยปริยาย
ฟอกผ่านอะไรบ้างครับ
ก็ผ่านหลายช่องทางค่ะ ทั้งตลาด โอ ที ซี ที่ซื้อขายนอกตลาดหลักทรัพย์ มันติดตามยาก อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือแม้แต่คริปโต
แล้วก็ยังมีพวกเว็บพนัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กลโกงแบบ Pig Butchering
ค่ะ มีการใช้ stablecoin หรือบางทีก็ใช้ อี ซี เอ็น วาย เงินหยวนดิจิตอลเพื่อเลี่ยงระบบธนาคารไทย
อย่างหัวไวกรุ๊ปนี่ถึงกับมีรายงานว่าเป็นศูนย์กลางฟอกเงินระดับโลกเลย มูลค่าเป็นหมื่นล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ซึ่งผลกระทบต่อไทยนี่ชัดเจนมาก ทั้งเศรษฐกิจนอกระบบ ความมั่นคงชายแดน ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์
การแทรกแซงข้อมูลหรือ ไอ โอ ที่เรียกว่าปฏิบัติการข่าวสารก็อาจจะมี
ค่ะ หรืออาจจะกระทบถึงอธิปไตยเชิงข้อมูล ถ้ามีการตั้งเซิร์ฟเวอร์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษฝั่งโน้นจริง ๆ
ประเด็นเรื่องท่าทีของรัฐไทยก็น่าคิดนะครับว่าทำไมถึงดูเหมือนจะนิ่ง ๆ ไป อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ ขณะที่ทางสหรัฐเองก็เริ่มมองกัมพูชาเปลี่ยนไป มองว่าเป็นภัยคุกคามระดับภูมิภาคมากขึ้น
ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับ
ถามว่าระบบอุปถัมภ์แบบนี้ไม่ว่าจะผ่านตำแหน่งหรือผ่านเครือข่ายเศรษฐกิจ มันยังเป็นกลไกสำคัญในการค้ำจุนอำนาจทางการเมืองในปัจจุบันอยู่มากน้อยแค่ไหน
และการที่ธรรมเนียมเก่าแก่มันมาเจอกับปัญหาอาชญากรรมยุคใหม่ ทั้งธุรกิจสีเทา ทั้งไซเบอร์แบบนี้ มันสะท้อนความท้าทายอะไรบ้างต่อเสถียรภาพและอธิปไตยของชาติในภูมิภาคนี้
เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่น่าจะลองเก็บไปคิดกันต่อ